สาม เหตุการณ์ nine one one เมื่อฟ้าถล่มใส่มหานคร วันอังคารที่ สิบเอ็ด กันยายน ปี สองพันหนึ่ง เช้าที่นิวยอร์ก ท้องฟ้าสีฟ้าสดใสเหมือนวันปกติ มีเครื่องบินพาณิชย์สองลำกำลังบินใกล้ตึก World Trade Center แต่ไม่มีใครคาดคิดว่า เครื่องบินเหล่านั้นไม่ได้จะลงจอด แต่มันจะพุ่งชน ภาพของตึกระฟาที่ถูกไฟลุกไหม้ กลุ่มควันสีดำคลุ้ง ผู้คนกระโดดลงมาจากชั้นสูงสุดด้วยความกลัว และตึกถล่มลงต่อหน้าต่อตา กลายเป็นบาดแผลที่ไม่มีวันหายของโลกใบนี้ นอสตราดามุสเคยเขียนไว้ว่า เปลวไฟสะเทือนโลกจากฟากฟ้า เมืองใหม่จะหวั่นไหว หินใหญ่สองก้อนจะเผชิญหน้ากัน แล้วแม่น้ำจะกลายเป็นสีเลือด เมืองใหม่ นิวยอร์ก นิวยอร์กเท่ากับ New City หินใหญ่สองก้อน ตึกแฝด ไฟจากฟ้า เครื่องบิน และแม่น้ำสีเลือด คนกว่า สามพัน คนเสียชีวิตภายในไม่กี่ชั่วโมง มันอาจจะเป็นการบังเอิญ แต่มันก็บังเอิญได้อย่างน่ากลัวเกินไป